วายกรี๊ดญาญ่าเผยลุคสุดจึ้งสวยจนต้องร้องขอชีวิต จะกี่ปีก็ยังคงน่ารักและเป็นกันเองเสมอ ไม่แปลกใจที่ใครๆก็รักและอยากสนับสนุนสำหรับซุปตาสาวลูกครึ่งญาญ่าอุรัสยา เรียกได้ว่าขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับตามอง และได้รับความสนใจมีชื่อในกระแสตลอด แม้แต่ภาพล่าสุดที่สาวญาญ่าโพสต์ผ่านอินสตาแกรมก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆไม่น้อย ด้วยลุคใสๆเป็นสาวดอกไม้หวานๆเผยโครงหน้าราวกับพระเจ้าปั้น พร้อมแคปชั่นระบุว่า Flower Power งานนี้แฟนๆไม่พลาดกดไลค์คอมเมนต์สนั่นยิ่งมองยิ่งหลงจนละสายตาไม่ได้เลย